ของหวานยอดนิยมใช้มะพร้าว นมสด น้ำตาลทราย ผลไม้ และอื่นๆ เป็นส่วนประกอบ เคี่ยว คน แช่แข็ง จากสูตรดั้งเดิมถึงดัดแปลงตามลำดับ รูป รส กลิ่น สี เฉพาะตัว ไอศกรีมหรือไอติมสันนิษฐานว่ามีมากว่า สี่พัน ปี ในดินแดนเมโสโปเตเมีย ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล ผู้มีอันจะกินชาวจีนเอานมสัตว์แช่หิมะ พัฒนาเป็นน้ำผลไม้แช่หิมะ แพร่หลายไปอิตาลี ชาวอิตาเลียนปรับปรุงเป็นเจลาโต้ เผยแพร่ต่อไปยังฝรั่งเศส บ้างก็ว่า สี่ ปีก่อนคริสตกาล อเล็กซานเดอร์มหาราชชอบเสวยหิมะ น้ำผลไม้ และน้ำผึ้ง ผสมกัน พุทธศักราช ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงหกร้อยสิบเอ็ด จักรพรรดิเนโรแห่งอาณาจักรโรมัน สร้างห้องพิเศษเก็บน้ำผลไม้และน้ำผึ้งเย็นจัด ใช้ทำไอศกรีม ที่มาของเชอร์เบต พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ในรัฐฟิลาเดลเฟียประเทศสหรัฐอเมริกา ไอศกรีมผสมโซดาแทนเหล้า จึงมีกฎหมายห้ามขายไอศกรีมโซดาวันอาทิตย์ ร้านไอศกรีมจึงราดน้ำเชื่อมรสต่างๆแทนใช้ชื่อว่าซันเดย์ สะกดด้วยตัวอักษร อี แทน วาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินกลับจากประเทศอินเดีย ชวา และสิงคโปร์ ทรงนำวัฒนธรรมการบริโภคอาหารเข้ามาเผยแพร่ รวมทั้งไอศกรีม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นายเลิศเศรษฐบุตรเปิดน้ำแข็งสยามหรือโรงน้ำแข็งนายเลิศ ไอศกรีมจึงแพร่หลายสู่ประชาชนทั่วไป พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด วิวัฒนาการเป็นไอศกรีมแท่ง ระยะแรกไอศกรีมคล้ายน้ำแข็งละเอียดใส รสหวานอ่อนๆ แบบเดียวกับไอศกรีมกะทิใส่ถ้วย โรยถั่วลิสงคั่วเอาเปลือกออก ต่อมาจึงปรับปรุงรสให้เข้มข้นขึ้น น้ำตาลทรายละลายน้ำ ใส่สีผสมอาหารเทลงในหลอดสังกะสี มีไม้ปักตรงกลาง เสียบในกระบะน้ำแข็ง โรยเกลือหมุนไปมา สิบถึงสิบห้า นาที ต่อมาเพิ่มน้ำกะทิและอื่นๆตามใจชอบ บางทีใช้นมสดแทนน้ำกะทิ เทลงแป้นพิมพ์สี่เหลี่ยมยาว ตัดแบ่งขาย เสียบไม้เป็นไอศกรีมตัด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อตู้เย็นเข้ามาสู่ประเทศไทย กำเนิดไอศกรีมแท่งเล็กๆหรือหวานเย็น เป็นน้ำหวานสีเขียว แดง ผสมน้ำ กาแฟดำ กาแฟใส่นม และน้ำกะทิผสมน้ำตาลปี๊บ ต้ม เทลงพิมพ์สี่เหลี่ยม แช่ช่องแข็งในตู้เย็น นอกจากนี้ก็มีเชอร์เบต น้ำผลไม้ น้ำตาลทรายหรือน้ำผึ้ง ปั่นหรือแช่แข็ง สูตรฝรั่งเศส เจลาโต้ ตำรับอิตาเลียน นมสดไขมันต่ำ น้ำตาลทราย ผลไม้ ละลายช้า รสชาติเข้มข้น โยเกิร์ต มีส่วนผสมของนมสดและโยเกิร์ตธรรมชาติเป็นหลัก เนื้อไอศกรีมเนียนนุ่ม รสชาติหวานอมเปรี้ยว ให้พลังงานสูงไขมันต่ำ